<coughs> โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะมาต่อเกม Raft ใน อี พี ที่สิบเอ็ด
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
อ่า
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวยรวย ขยะล้นแพแล้ว โอ้ยแหลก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 มากแหลกเกินกะว่าจะปรับนิดเดียวไงก ก็เอ่อจาก อี พี ที่แล้วแล้วก็อัพมานี่ไปครึ่งหนึ่ง ไม้หมดไง เดี๋ยวเท่าไหร่ในไม้ โอ้โห แหลกจุงเดี๋ยวเดี๋ยวลบมันออกก่อน ไม่ใช่กดผิด more test อ่า clear item โอเค โอเคหายแวว อืมสามร้อยก็ยังดีวะ อ่าเดี๋ยวมาซ่อมพื้นไอ หมอนั่นมันกัดไปสองชิ้นแล้วนี่สามนี่หว่า เฮ้ย ที่ให้กัดไม่ยอมไปกัดเลย มาแล้วก็อัปเกรด โอ้เหล็กหมดเลยนี่ว่า วายตายแล้ว อืมมาล้อมล้อม อืม มีแต่ของใส่ อันนี้เลยนี่หว่า เอา มาสิ <coughs> อืม เครื่องอ่ายังไม่ได้วางเลยนี่หว่าอ๋อเหลือเสานี่ไงเราลืมรื้อออก ชึบ อ่าแบตงั้นคราฟใหม่เลยก็แล้วกัน โอเค อ่ามาต่อตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นเว้นหนึ่งช่องนี่ หันออกโอเค ทำไมแดง เหล็กไม่พอ เออใช่ตะปูไม่พอ นั่นไง อืม เป็นอาแผ่นเรียบ ตรงนี้ก็ใส่เป็นแผ่นสามเหลี่ยม เฮ้ย เอาร่วงลงมาซะได้ ไม่ได้แฮะ โอเค หน้าเรือสำเร็จนะ จะเอา รั้วมากั้นจากตรงนี้ไปถึง ตรงนี้แล้วก็วาง กรงเลี้ยงสัตว์ไว้ ข้อไก่น่าจะแยกเอาไว้ตรงนี้ดิ ใส่รวมกันไปเถอะไม่เป็นไรหรอก นอนก็ได้มั้ง นอนนั่งเถอะให้วันมันอุ๊ย หมอนี่หมอนี่หมอนี่ โอ๊ย ห้าสิบเก้า เตียงนอนเนาะอยู่บนนี้ เราถึงไหนแล้วเนี่ย เอ้าไงไปตรงนั้นวะ โอเคนอนเลย ไม่น่าจะได้ไปหรอกวันนี้ดูท่า เดี๋ยวไปสำรวจเกาะนี้กันมันดูแปลกๆแฮะ อาหารมีไม่พอ อ๋อมีเนื้ออยู่ น้ำน้ำ น้ำน้ำ ที่จริงอยากไปไอ้คาราวานเลยนะ จะได้ไอ้ที่ปั๊มน้ำเนี่ย ไป ปลาก็ยังไม่ได้ตกเลย เครื่องกรองน้ำข่อยอยากได้ อันนี้มันเป็นแห้งแห้งแรงๆไงไม่รู้แฮะ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเรือนี่ <laughs> เออมีเกาะแบบนี้ด้วยเหรอ อืมจำไม่ค่อยได้แฮะ มีนกแร้งหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามีหนู อ๋อจะขึ้นไปไงนั่น เราไม่มี zipline นี่ เฮ้ยมีอัลปาก้า แล้วแร่ล่ะ โอ้ยอยู่โคตรลึกเลย ปักเป้าไหม มา ถ้าขยายเครื่องเรือเป็น double นี่ก็ต้องใช้เยอะนะ ความลึกกว่า นี่ ไงชื่อมันอยู่ตรงนี้อะ เดี๋ยว มันเป็นอะไรเนี่ย Player อ่าอันไหนวะ หิวปลา ไม่ใช่ โอเค มันมาบังซื่อ ไม่ใช่บังหลอดออกซิเจนค่อย อีหมอนี่มันจะฆ่ากันหรือไงนี่ แต่ คำถามคือ เราจะขึ้นยังไงเราไม่มี zipline อืม แต่มีเกาะแบบนี้ก็ บรรยากาศก็อีกแบบหนึ่งนะ เย้ย ฟืบวนวนเวียนเวียน ชึบ ตรงนี้ล่ะ ไม่มี อ๋อมีชั้นตรงนี้อีกด้วยเหรอ สาลาย ตรงนี้ไม่มี ฝั่งนี้ล่ะ มีอะเปล่า เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ อืม หิวข้าวอืมกับน้ำทะเลแซ่บพอดีเลย ไม่ต้องใส่เกลือเลยเค็มปี โอ้ อ้าวมีปักเป้านี่เฮ้ย เออดีไม่ต้องไปเกาะใหญ่ ไม่ต้องแหลกด้วย อืม เจ๋งอย่างนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งทำดีทำถึงเนี่ย ไทเทเนียม เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเวลานั้นก็จะใช้ไม่พอใช้อยู่ดีเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอากาศอากาศอากาศ อืม โอเคน่าจะหมดแล้ว ใต้น้ำเนาะ พวกสแคปก็ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเรา เสกให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ก็มาล้นแหลก อ่ามีบันไดขึ้นตรงนี้ มีหมูหรือเปล่ามีผึ้ง อืม ต้นไม้เอ้ยมีสับปะรด เก็บได้ ข้างล่างไม่มี ฮะ เข้าไม่ได้นี่ อ๋อมีกล่องหนึ่งใบ แล้วก็แตงโม
วาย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 
เชี่ย โอ้ย เลือดเท่าไหร่นั่น ไหนหมูมันอยู่ไหนวะ หมูติดบั๊กเลือดสี่สิบห้า งั้นก็ ไฟ เออ หมูย่างเอาได้แต่หนัง ฮ่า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  ดีนะที่พี่เป็นยอดมนุษย์โดดสูงเฮ้ยมีกล่องเหลืองด้วยของดีเนี่ย เอา เมื่อกี้หมูอย่างดิบดีเลยเมื่อกี้ อ่าแล้วตรงนี้ล่ะ อ๋อ คือถ้ามีซิป zipline แบบธรรมดาใช่ปะแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นแล้วรูดตรงนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเรามี zipline แบบไฟฟ้าแล้วก็ จะรูดตรงนั้นได้เลยมั้ง ก็ขึ้นฝั่งนี้ไง สับปะรดสับปะรด ยังไม่ได้ปลูกผัก อ่าไหนๆมาแล้วก็อ่าซื้อเหยื่อไปเลย เหยื่อเหยื่อเหยื่อ โอ้ย โอ้ยมีเจ็ดสิบเหรียญเลยเหรอ โอเค โอ้ย หากินนี่ เอาเฮ้ย แพข่อย อ่าอยู่ฝั่งนี้นี่ว่า เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อ่ะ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  เกทำให้ฉันดูแย่ ว่าแล้วไงฝนตก อืม ปิดปิด โอเค แล้วก็เป็นประตู ผลักออก โอเค กำแพง เอาเฮ้ย อือฮึ เฮ้ยชิบ อ่า เดี๋ยวไป วาโลน่าเลย ใช่ป่ะ มันชื่อวาโลน่าป่ะ กดที ผมไม่ใช่ วาโลน่า คาราวานต่างหากล่ะ คาราวานทาว แบตหมด ไม่มีแบตซะงั้น
อ้าวเฮ้ย
ครับใหม่เลย โอ้โห
บ้าหรือเปล่าฮะ
ไปสตาร์ทเรือซะ เดี๋ยวเก็บใบเรือ เก็บใบเรือ เดินหน้าโอเค เอาเฮ้ย เดินเรือได้ มันยังไม่ไปนะ เพราะว่าเราติดเบรกไว้อยู่ โอเค หักซ้ายเต็มตัว ต้องหันให้จุดมาอยู่ด้านบนเรานะ ฟืบ คืนล้อ โอเค เดี๋ยวมันก็ไปตรงกลาง ก็ไปเบย อืม ไม่รู้ว่าจะเอาคอกเท่าไหร่ดี โอ้ เสียงโคตรดัง รู้ไหมทำไมถึงเอามาไว้ตรงนี้ก็มันเสียงดังโคตรไง นะ ตัวนี้เงียบ เดี๋ยวก็เอาคอกไก่ไปอีก แล้วกะว่าจะ เอาพื้นหญ้าน่ะปูให้เต็มด้านบนแพเรือเลย น่าจะสวยดี
Nope.
จะว่าไปเรา ไม้หมดดีกว่าก็เก็บเลยเดียวกัน ที่หล่นก็ปล่อยทิ้งเลยเอาเฉพาะของที่เก็บก็แล้วกัน พลาสติกก็มีตั้ง สามพันเนี่ย จะเยอะไปไหน ที่จริงต้องทำตาข่ายเพิ่ม เฮ้ยสองตัวนั่นไงว่าแล้วมันมีสองตัว เราจะทำสามสี่อันก็แล้วแต่ยังไงมันก็มีสองตัวอยู่ดี จะเอ๋ตัวเอง เดี๋ยวไปรีบไปเก็บก่อน อะไรแวบๆ กี่โมงอะ อ๋อสี่ทุ่ม อายุทำไมมันมืดเร็วจัง สี่สิบสอง อ่าห้าร้อยจะถึงแล้วนี่ ห้าสิบ หิวอีกแล้วหิวไวเกิน สงสัยต้องทำเป็นแบบเตาอย่างนี้อย่างเดียวเลยเหรอ เอออันนี้ก็หมดนี่หว่า โอ้ แบตมา สองอันเลย กะว่าจะเอาไว้ชาร์จก็เออมาปั๊มเสียดายเก็บตังค์เนาะ ปิดยังไม่ตกสักที ถึงไหนแล้ว สี่ร้อย เป็ดอยู่ไหนล่ะอ๋ออยู่ในตัวนี้ สักทีสิ หนึ่งร้อยอัน เออเออเอ้ากระตุกอะไร อ๋อ โหลดฉาก อ๋อเขาว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้ ใส่เหยื่อผิดอันนี่เอง เทียบเลยเอาหัวหัวหัวต่ำเลย หัวจูหัวจู เฮ้ยท่าเรือไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นี่ท่าเรืออยู่ฝั่งนี้ อ่าน้ำมันไปถึงไหนแล้ว ครึ่งถัง เทียบท่าเรือสิ เออ เดี๋ยวเจอแน่นกเวนนั่น คือไอ คนจะบอกว่าเออ เสือเหรอบอสไม่ใช่นี่บอส ใช่มันคือบอส คุณฟังไม่ฟังไม่ผิดหรอก ไอ้นกเวนนั่น โอเคเทียบฝั่งนี้เลย ไม่ใช่เนี่ยท่าเรือไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ นู่นนู่นนู่นตรงนู้นท่าเรือเดี๋ยวต้องเลยไปอีกนิดนึง เฮ้ยชนชัวชนแน่ชนแน่ ถึงกับกั้นหายใจเลยทีเดียว อืมรู้งี้ทำส่วนท้ายก่อนสักก็ดีจะได้ไปดูง่ายๆอยู่ ได้เทียบท่าได้หน่อย น่าจะได้มั้งเนี่ยระยะ ก็มันดีอย่างหนึ่งนะตกบิดแล้วมันขับเรือได้ ไปเลยเทียบเลย โอเค กี่นาทียี่สิบห้า อ่างั้นก็ตัดจบเลยดีกว่า เอาไว้ต่อ อี พี หน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย น่าจะนานอยู่ อี พี เนี้ย ไป ตัดจบปิ้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป